เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายครับวันนี้หลวงพี่ก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นซุ้มประตูที่เป็นซุ้มประตูโบราณนะ คงอายุเป็นร้อยปีแล้วล่ะแต่ว่ามีการซ่อมแซมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบหก นี่ก็ สี่สิบแปด ปีแล้วนะถ้าถึงวันนี้ที่ซ่อมแซมมานะแต่ว่าก็มา ซ่อมแซมครั้งใหญ่เมื่อสองปีที่แล้ว นะโดย โยมพี่ยศแล้วก็ดร.นฎาประไพ เอื้อชูเกียรตินะช่วยเป็นเจ้าภาพให้นะ ก็วันนี้จะพูดในเรื่องของธรรมะดีอย่างไรนะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสว่าผู้ประพฤติธรรมนั้นย่อมไปสู่สุคติ นะคือถ้าหากว่าเราประพฤติในหลักธรรมนะในศีลอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยนะเมื่อเราตายไปเนี่ยเราก็ไปสู่สุคติภพนะไม่ไปสู่ทุคติอย่างแน่นอนนะพระองค์ทรงตรัสว่าธรรมที่ประพฤติดีแล้วเนี่ยย่อมนำความสุขมาให้คือหมายความว่าถ้าหากว่าเรา ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ กลัวบุญบาปนะกลัวกลัวการกระทำบาปนะไม่ ปฏิบัติตามคำสอนคือไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้แจ่มใสเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ธรรมที่ประพฤติดีแล้วเนี่ยก็ย่อมนำความสุขมาให้เราผู้ที่มีปิติธรรมอยู่ในใจนั้นย่อมอยู่เป็นสุขนะนี่คือพระพุทธพจน์ของพระพุทธองค์นะแล้วผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมนั้นย่อมไม่กระทำบาปเพราะว่าคนที่ยึดในหลักธรรมนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ทำบาปนะทำแต่บุญเหล่านี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามธรรมะทั้งหลายนั้นเนี่ยก็เราไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่น นะแล้วธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่ามีใจเป็นหัวหน้า นะร่างกายของเรานั้นประกอบไปด้วยกายและใจนะก็บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นเบ่าเหล่านี้เป็นต้นนะการที่เราได้ สั่งสม บุญกุศลสั่งสมคุณงามความดีนะก็ถือว่าเป็นเสบียงบุญที่จะทำให้ ในจิตสุดท้ายก่อนที่เราจะได้ลาลับจากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็พึงได้รำลึกถึงคุณความดีทั้งหลายเหล่านี้นะ อย่างที่เราได้เคย สั่งสมร่วมกันมานะทำการบูรณะวัดพระเจ้าเม็งรายสร้างห้องน้ำ นะสร้างห้องพักผู้พระอาพาธถวายพระทหารพระอาพาธต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ นะก็ขอให้เราได้จดจำเป็นเสบียงบุญไว้นะแม้แต่ท่านติณทันท่านยังเคยถามญาติโยมของท่านเลยว่า คุณโยมจำได้ไหมว่าทำบุญอะไรมาบ้างโยมบอกว่าจำไม่ได้จริงๆแล้วเราควรจะจดจำไว้บ้างเพื่อให้เป็นปิติในใจเมื่อครั้งที่จิตสุดท้ายเราจะลาลับจากโลกนี้ไปนะให้ จิตสุดท้ายของเรานั้นมีแต่ความอิ่มเอมเพื่อจิตของเรานั้นจะได้ไปสู่สุคติภพ นะเพราะฉะนั้นธรรมะดีอย่างไรก็ดีอย่างเนี้ยก็คือทำให้จิตใจของเราผ่องใสเมื่อลาลับจากโลกนี้ก็ย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดีเจริญพร